เป็นยังไงว่าจังไหนขึ้นที่เขานำขึ้นเรียน
กินดีท็อก
วันนี้เขาไปฟิตเนสมาแล้วทุกคน
โอ้ยเขาฟิตทุกวันอยู่แล้ว
ฟิตเฟื่อมทุกวัน
เขาว่างไงเขา
แล้วจะว่าว่างถั่ว
เจ้าของหาแตะเงิน
เพิ่งตื่นนั่นตื่นนี่
ไอ้นอนมาน้ำรถกับ
วันนี้เป็นไงบ้างครับวันนี้ ต้องขอบคุณทีมงานใจเกินร้อยที่ไปตั้งเวทีช่วยด้วยวันนี้ไม่งั้นเราไม่รอด
ผมสิบอก อันนี้มันเป็นเรื่องปกติผมเฮ็ดวง2 ปีแรกผมเองก็ยังได้เฮ็ดเลยเพราะบางเทื่อ มันบ่แม่นว่า เขารับสมัครคอนวอยเรามาแล้วเขาสิรู้งานเลยเด้ครับ
บลู
บางคนนี่เป็น
มันคือมือปะไอ้มาฟังหันมา
เดี๋ยว หูสิบคนเนี่ยมาทางที่ก็ได้
ไปมองแจ้ง
สั้นเลย ไอ้สิบอกว่า บางคนน่ะเขาอั่น ตอนที่ไอ้เฮ็ดวงแม่นบ่ตอนแรกญาติพี่น้องก็บ่ทันได้รู้เด้ ญาติพี่น้องก็บ่ทันได้รู้แต่ว่าก็ขอเอาพี่น้องนั่นล่ะมาเฮ็ดซึ่งพี่น้องแต่ละคนก็บ่เคยมีอาชีพหมอลำเลยมีอ้ายคนเดียว
ครับ ครับ
และที่นี่ก็รับสมัครเข้ามาเนาะ มาอยู่หาละคนมาอยู่ได้3 มื้อหนีบ่บอกเขาพร้อมเด้รับสมัครคนในหมู่บ้านมาแม่นมันต้องเป็นคนดีแบบสู่อีหลีแต่เอาไปเอามาพอเวลามันผ่านไปเนาะ
เห็นบ่ได้ตี
ลูกหลานพี่น้องพี่เขย ลุงพี่อ้ายอะเริ่มเข้าใจงานเริ่มอดทนได้จังซี่แหม แล้วมันก็อยู่นำกันโดน10 คนซุ่มนี่มีแต่ผู้เฒ่าเบิ่งคนที่ไปซอยงานเห็นบ่มีแต่รุ่นแบบ รุ่นพ่อลูกพ่อเมียนะ
ใช่
ก็ มันก็สิค่อยๆปรับไปแล้วพี่น้องถ้าถามว่าสิให้ได้แบบ เลยนี่ก็ <laughs> อยากอยู่แต่ไอ้สองปีแรกไอ้ได้เฮ็ดเวทีเอาเนาะ
ยากอยู่ ก็ได้บอกว่าไม่เป็นสิ่งที่เราเรื่องปกติที่แบบว่า
มันเป็นเรื่องปกติ
มันใหม่อยู่มันยังไม่เรียนรู้มันยังไม่ลงตัว
ครับ นี่เด้ทำไอ้กาดำนี่เด้
ไอ้แผนกอะไรไอ้กระดำ
ไอ้เราเป็นคนขับรถแล้วก็เล่นตลกพ้ร้อมคนขับรถ
โอ
แล้วก็ดูแลทีมงาน